ถึงวัดท่าขนุนแล้ว จะถึงทองผาภูมิแล้วนะครับ นี่เด็กๆ นี่เจดีย์ทองคำ
เดินเลยลูก
นี่ทางลงสะพาน ว้าว
อยู่ที่วัดท่าขนุน
ให้ขวัญดู อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่วัดท่าขนุนค่ะ
ท่าขนุนค่ะ ไหนชี้ซิสะพานลงไปทางไหน
อยู่ตรงนี้ค่ะ
เรามีตรงไหนเราไปตรงไหน
อ่ะหยุดฉันขวัญหยุดก่อนค่ะ นี่แม่เขาดูแผนที่อยู่
ทองพาพี่อ๋อนี่นี่แล้วนี่ หรือว่าอยู่ข้างบน พุทธเจดีย์คีรีได้ไงข้างบนนี่ไง
นี่ฉันขวัญพาไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนไปไหน
ลงสะพานค่ะ ลงสะพานอยู่ตรงนู้น
โอ้โหน้ำแดงจัดเลย
ใช่ค่ะ
ให้ก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวพ่อหันไปหาแม่กัน ดู ดูชาย
ใช่อยากจะดูห้า
นี่ถึงสะพานแล้ว
เย่
เฮ้ยมีตัวอะไรด้วย นี่นี่อย่าไปเหยียบนะ
ไม่เคยรู้เรื่องแล้ว
นี่ ถึงสะพานแล้ว สะพานแขวน มันก็ยึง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 อยู่นะ นี่เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามแม่น้ำมาเลย ข้ามสะพานแขวนมาครับ นึกว่าวันนี้จะเจอฝนซะแล้ว อากาศดี
ไปได้ได้บ๊ายบาย
วันนี้ที่เท่าไหร่เชียงขวัญ ยี่สิบเอ็ดตุลาหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด บ้าไปอยู่
ว้าวท้องฟ้าสวยเชียว
เรากระโดดลงน้ำกันเลยไหม
นี่คือที่ดูนะ
ลงว่าเนี่ย
ไปตลาดไปเรื่อยๆไม่ต้องลงก็ได้หรอกลงแค่
เหนื่อยแล้วแม่ แม่จะหนูเหนื่อยแล้ว
ถึงวัดท่าขนุนแล้ว จะถึงทองผาภูมิแล้วนะครับ นี่เด็กๆ นี่เจดีย์ทองคำ
เดินเลยลูก
นี่ทางลงสะพาน ว้าว
อยู่ที่วัดท่าขนุน
ให้ขวัญดู อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่วัดท่าขนุนค่ะ
ท่าขนุนค่ะ ไหนชี้ซิสะพานลงไปทางไหน
อยู่ตรงนี้
เรามีตรงไหนเราไปตรงไหน
อ่ะหยุดเชิญขวัญหยุดก่อนค่ะ นี่แม่เขาดูแผนที่อยู่
ช่องพับนี่อ๋อนี่นี่แล้วนี่ หรือว่าอยู่ข้างบน พุทธเจดีย์คีรีนี่ไงข้างบนนี่ไง
นี่เชิญขวัญพาไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนไปไหน
ลงสะพานค่ะ ลงสะพานอยู่ตรงนู้น
โอ้โหน้ำแดงจัดเลย
ใช่ค่ะ
ให้ก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวพ่อหันไปหาแม่กัน ดู ดูชาย
ใช้อยากจะดูห้า
นี่ถึงสะพานแล้ว
เย่
เฮ้ยมีตัวอะไรด้วยนี่นี่อย่าไปเหยียบนะ
ไม่เคยรู้เรื่องแล้ว
นี่ ถึงสะพานแล้ว สะพานแขวน มันก็ยึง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 อยู่นะ อือโอ้โห
ยัง
ไปสู้ๆ
ก็ทำได้ค่ะ
ไหนช่างหัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
นี่เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งข้ามแม่น้ำมาเลยข้ามสะพานแขวนมาครับ นึกว่าวันนี้จะเจอฝนซะแล้ว อากาศดี
ไปได้ได้วิ่งไป
นี่ที่เท่าไหร่เชียงขวัญ ยี่สิบเอ็ดตุลาหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด แม่ไปดู
ว้าวท้องฟ้าสวยเชียว
เรากระโดดลงน้ำกันเลยไหม
นี่คือที่ดูน่ะ
ลงว่าเนี่ย
ไปตลาดไปเรื่อยๆไม่ต้องลงก็ได้หรอกลงแค่
เหนื่อยแล้วแม่ แม่จะเหนื่อยแล้ว
พี่ค่ะ